สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน เข้าสู่ช่วงของนิทานธรรมคติธรรมคติชีวิต เรื่องราวที่จะเป็นเกล็ดคิดแง่ธรรม ในการดำเนินชีวิตให้กับท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผู้ดำเนินรายการจะได้นำนิทานธรรมคติธรรมคติชีวิต เล่าสู่ท่านผู้ฟังทุกๆท่านได้รับฟังในเรื่อง จุดเด่นและจุดด้อย เชิญท่านผู้ฟังทุกๆท่านรับฟังเรื่องนี้กันเลยครับ การละครั้งหนึ่ง มีกษัตริย์พระองค์หนึ่ง ทรงมีพระโอรส3พระองค์ ซึ่งวันๆเอาแต่หาเรื่องขุดคุ้ยข้อเสีย และเปิดโปงความบกพร่องของกันและกัน ทะเลาะกันไม่หยุด ไม่ว่าจะไปที่ไหน พระโอรสก็เอาแต่พูดถึงแต่ความดีของตนเอง กล่าวถึงความชั่วของคนอื่น จนกษัตริย์ทรงพิโรธจึงทรงขับพระโอรสออกนอกประเทศ ทรงตรัสว่า ถ้าพวกเจ้าไม่ยอมปรับปรุงตัว ก็อย่ากลับมาให้ข้าเห็นหน้าอีกต่อไป พระโอรสทั้งสามพระองค์ ก็ออกจากประเทศไป ในระหว่างทาง ก็ยังคงทะเลาะกันไม่หยุด แต่ละพระองค์ต่างก็บอกตนเองว่าคนอื่นไม่ถูก สุดท้ายทั้งสามจึงแยกทางกัน หลายวันผ่านไปเผอิญพี่น้องสามพระองค์มาพบกันเข้าอีก ที่หน้าอกและหลังของแต่ละพระองค์ ต่างมีถุงแขวนอยู่ ต่างฝ่ายต่างก็ถามกันว่า ถุงนั้นใส่อะไรไว้ องค์ชายใหญ่ตรัสว่า ถุงด้านหลังของข้าใส่จุดเด่นของญาติมิตร ถุงที่อยู่หน้าอกใส่จุดด้อยของเขา ข้าไม่เคยเปิดดูถุงที่สะพายอยู่ด้านหลังเลย ฉะนั้น จึงไม่รู้ว่าจุดเด่นของญาติมิตรมีอะไรบ้าง องค์ชายรองตรัสว่า ข้าเอาจุดเด่นของตนเองใส่ไว้ในถุงที่หน้าอก เพื่อข้าจะได้มองเห็นมันอยู่ตลอดเวลา และยังทำให้คนอื่นเห็นได้ง่ายด้วย ข้าเอาจุดด้อยของข้าเอง ที่คนอื่นว่า ใส่ไว้ในถุงอีกถุงหนึ่ง แบกไว้ทางด้านหลัง ข้าไม่เคยดูมันเลย และไม่คิดจะให้คนอื่นดูด้วย ข้าอยากจะให้พวกเขา เห็นแต่จุดดีของข้าเท่านั้นก็พอ องค์ชายเล็กตรัสว่า ถุงที่อยู่หน้าอกของข้านั้น ใส่แต่จุดเด่นของคนอื่น และบุญคุณที่ข้าได้รับ ข้ามองเห็นมันตลอดเวลา เมื่อใดที่ข้าเห็นจุดด้อยของคนอื่น ข้าจะเอามันใส่ไว้ในถุงด้านหลัง นอกจากนั้น ข้ายังได้เจาะรูเล็กๆที่ใต้ถุงนี้เพื่อให้จุดด้อยของคนอื่นไหลออกจากถุงได้ง่ายๆ ดังนั้น ข้าจึงแบกแต่จุดเด่นของคนอื่นเดินทางไป และรู้สึกว่าตัวข้าเบาสบายมากๆเลย องค์ชายใหญ่และองค์ชายรองเดินไปเรื่อยๆ ก็เริ่มรู้สึกว่าต้องแบกถุงหนักขึ้น หนักขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสองจึงรู้สึกว่า เอ๊ะ น้องเล็กเขาสบายกว่าเรามาก เราทั้งสอง ปล่อยให้สิ่งของที่ไม่มีประโยชน์ ทับถมจนยืดตัวให้ตรงไม่ได้ ลำบากเหลือเกิน ดังนั้นพระองค์จึงเอาจุดด้อยของคนอื่นใส่ถุงโยนทิ้งไปจนหมด ผลก็คือมีความรู้สึกสบายกว่าเดิมมากมายนัก พระโอรสทั้งสามต่างสำนึกถึงความผิดของตนได้แล้ว จึงตัดสินใจกลับไปเฝ้าพระราชบิดาเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษ พระบิดาทรงยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ทรงเห็นพระโอรสของพระองค์เปลี่ยนแปลงไปแล้ว และทรงตรัสว่า สำหรับคนอื่น เราต้องดูจุดเด่นให้มากๆ ดูจุดด้อยให้น้อยๆ แต่สำหรับตัวเอง ต้องดูจุดด้อยให้มากๆ แล้วพยายามปรับปรุงตัวเอง อย่างนี้จึงจะมีความเจริญต่อไปได้ นิทานธรรมเรื่องนี้ สอนให้พวกเรารู้ว่า การที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างดีนั้น ให้มองจุดดีของคนอื่นให้มากเข้าไว้ เพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข การที่เรามัวแต่ไปมองจุดด้อยของคนอื่น มันไม่มีประโยชน์อะไรกับตัวเราเองเลย ตัวเราเอง ก็มีจุดด้อยเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าตัวเองจะเก่งไปเสียทุกอย่าง และถ้าเราสามารถเปิดใจมองจุดด้อยของตนเองได้จริงๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เราจะพัฒนาจุดด้อยเหล่านั้นให้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราจะเป็นคนที่เก่งขึ้น ดีขึ้น อีกทั้งยังได้รับความรักจากบุคคลรอบข้าง เพราะเราไม่เคยมองจุดไม่ดีของคนอื่นนั่นเอง ความสุขก็จะเกิดขึ้นในจิตใจของเราในที่สุดครับ